เออเขาบอกว่าตอนนี้ไทยก็กลัว
Good afternoon Mister เกียง
Yes I'm quiet เอ้ย Yes I'm fine
โอ้ควายหรือไฟ
fight ต่อสู้
โอ้โห
ฉันกำลังต่อสู้เพื่อให้ประเทศฉันเนี่ย
นะ เออ
ปีนอันดับเนี่ยขึ้นไป
ลูกเสาลูกเสาขึ้นไป
ลูกเสาขึ้นไปในแง่ของภาษาอังกฤษให้อยู่ เหนือประเทศลาวอีกครั้งนึงโดยที่เราก็ไม่ได้แบ่งนะครับว่าลาวหรือไทยใครจะ สูงจะต่ำไม่เกี่ยวแต่ว่า ยอดสำรวจล่าสุดเนี่ย
เราตกมาอยู่อันดับ สี่สิบ แล้ว สี่สิบ หรือ สี่สิบเอ็ด ผมไม่มั่นใจนะครับ ใน เจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั้งหมด แต่เราอยู่หลังเราแน่นอน เราต้องบอกว่าพื้นฐานการศึกษาเราแย่แล้ว เพราะฉะนั้นการ qualify ตรงนี้ มันบอกได้ว่าระบบหรือการพัฒนาการศึกษาในประเทศไทยเป็นยังไง และเราบอกว่าเราเป็นผู้นำนะครับ ที่จะเป็นผู้นำของอาเซียน เราก็จะเปิดตัวในอีก สาม ปีครึ่งข้างหน้าเนี่ยนะครับ สู่ เอ อี ซี นะครับ แล้วภาษาไทยเราแพ้ด้อยกับเขาหมดเนี่ย
นั่นไหนจะแท็บเล็ตของคุณนายกยิ่งลักษณ์ไหนจะบอกว่าพูดภาษาอังกฤษทุกเช้าวันจันทร์อยากจะอาเจียนจริงแล้วแล้วก็อยากจะแบบทำให้นักเรียนมหาลัยต้องเรียนแผนกต่างประเทศต้องพูดแต่ภาษาอังกฤษตกลงไอโครงการภาษาอังกฤษที่เราจะพูดกันทุกวันจันทร์พูดในมหาลัย
เดือดร้อนไหมครับ
ตอนนี้เราอยู่อันดับหลังลาว
หลังลาวครับ และหลังประเทศอื่นๆเยอะแยะเลย การแข่งขันเราจะเป็นยังไงครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องทำ marketing อะไรครับ
กีฬาก็อยู่หลังเวียดนาม ภาษาก็อยู่หลังลาว
อืม
การท่องเที่ยวก็อยู่หลังอินโด
จริงๆเนี่ยชื่อรายการเราก็ผิดนะ
Marketing กวนอันนี้เป็นไอเดียของคุณอาจารย์ปีเตอร์กันซึ่งผมไม่เกี่ยว
มันต้อง marketing กวน
ทำไมต้องกวนซื่อ
เพราะเรากวนบ่อยมาก
อ๋อต้องมี เอช ใช่ไหม
มันมี S
ภาษาอังกฤษอาจารย์ปีเตอร์กันกระจอก แย่
อย่าพูดกระจอก
ไม่ถูกไวยากรณ์ของผม
นี่ อย่าพูดกระจอกต้องบอกว่าสเปโร่
อาจารย์ปีเตอร์กัน อาจารย์ปีเตอร์กันภาษาอังกฤษแย่
อืม
รู้ไหมว่าภาษาไทยอ่ะ เวลาบอกว่าคุณรู้จักฉันน้อยมากเขาพูดว่าอะไร
I know you too little.
No you know me a little go
A little go.
You know me a little go คุณรู้จักฉันน้อยไป
Know me a little go. คุณ รู้จักฉัน ป่ะโอ้ โห
work ป่ะ
น้อยไปเกินโอ้ผมไปฟังแล้ว heavy heart
Heavy heart
หนักใจ